กด นี่ไงมัน walk แล้ว เก้าสิบบวกแน่นอน เฮ้ย ซี เอ็ม สามเรากดไปเลย เฮ้ย walk ที วาย เอส ที อุ้ยตัวใหม่ walk มาแบบนี้ ที วาย แล้วอุ้ยอุ้ยเบลเยียมอุ้ยนี่ครับผมสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านกันด้วยนะฮะวันนี้เราก็มาอยู่เกม FC Mobile นะครับก็หลังจากที่ผมลงคลิปเปิดแพ็คไปมีคนมาคอมเมนต์เยอะมากพี่ผมแลกเปลี่ยนได้โดอ้วนผมแลกเปลี่ยนได้เมสซี่มันได้ขนาดนั้นจริงวะน้องผมนี่แลกกิจ TOTY ยังไม่เคย walk out เลยอย่าว่าแต่โดอ้วนอย่าว่าแต่เมสซี่เลย walk out สักครั้งยังไม่เคย <laughs> แต่ว่าวันนี้ดวงดีผมสังเกตนะเพราะว่าผมเล่นกิจกรรมรายสัปดาห์สุดสัปดาห์เนี่ยผมเปิดได้ตัวสามสิบสี่ล้านขายได้ด้วยเฮ้ยหรือว่าวันนี้จะเป็นเรื่องงามยามดีที่เราจะมาแลกเปลี่ยนให้คุณผู้ชมดูมันจะดวงดีทั้งวันหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูคลิปกันนะครับผม
แต่ว่าก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปครับก็ขอฝากสปอนเซอร์ใจดีของผมไว้หน่อยร้าน PowerPay นะครับร้านนี้เติมถูกเติมง่ายเติมไวปลอดภัยไร้ refund หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่ว่าท่านผู้ชมเนี่ยจะเล่นเกม Free Fire Undon Arena Breakout ก็มีให้เติมจริงๆมีหลายเกมนะเอาเป็นว่าท่านผู้ชมเล่นเกมไหนก็ไปสนับสนุนสปอนเซอร์ของผมได้นะครับสามคำจำให้แม่นครับ PowerPay เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้วกันหรือไม่ก็ add Line ไปได้เลยนะ at PowerPay นะครับผมเท่านั้นเอง
มาคุณผู้ชมทุนเรามีหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดล้านนะครับผมเมื่อกี้เนี่ยผมเปิดได้อิลคายกุนโดกันมานะเป็นการ walk ครั้งแรกเลยสำหรับกิจ ที วาย นะครับทุกคนนี่นี่อันนี้ที่ผมจะเปิดนะครับคือแลกเปลี่ยน TOTY แปดสิบห้าถึงเก้าสิบเจ็ด ใต้ในเนี่ยมีมัลดินี่โรดรีเมสซี่ซานเชสนะครับเดอบรอย
Okay.
มาลุ้นกันครับว่าวันนี้เราจะได้ตัวท็อปสักตัวหรือเปล่านะครับผมนะไม่มีรำครับชุดแรกเดี๋ยวเราไปกันก่อนเลย หืมหนึ่งแสงพอหนึ่งแสงพอเพื่อน แสงมาแล้วกด กลับสู่สถานการณ์ปกติ <laughs> ไม่ดีหรอกครับชุดสองไปต่อ ชุดที่สองวันนี้จะได้กี่ชุดไม่รู้นะคือไม่ได้วางแผนไว้ก่อนเลยหนึ่งแสงไม่มาขอสองแสงครับหนึ่ง
Okay.
สองแล้วกดครับลูกนี้วอล์ก โมโหแล้วนะโมโหแล้วนะ ชุดที่สามไปกันต่อไม่มีท้อ กดเลยแล้วกัน นี่ไงมันมาแล้ว มันมาแล้วสเปนอย่าบอกว่า ซี เอ็ม นะ แอล บี ใครอ่ะ โอ้ยตัวนั้นไง ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นกริมาโดอุ้ยเก้าล้านคุ้มฮะแพ็คนี้คุ้มเลยตอนนี้อะไรเราพร้อมแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวก่อนครับ แปดสิบห้า สองตัวไปสามสิบตัว แล้วชุดที่สี่ สาม สอง หนึ่งแล้วกดครับ โอ้โหแม่งไม่มาเลยอะไรครับเนี่ยแซมบ้า มาทำไมนักหนาเนี่ยตัวนี้นะ <laughs> ไป ไม่มีลำอะไรทั้งนั้นครับกดอย่างเดียวชุดที่ห้าหรือเปล่าวะน่าจะประมาณนั้นนะครับผมน่าจะประมาณชุดที่ห้า กดแล้วลูกนี้ ก็ไม่วอล์กเหมือนเดิม เซตที่หกเลยแล้วกันนะครับผมมี walk บ้างแหละใช่ปะ ขอสามแสงครับหนึ่งแสงสองแสงไม่มาสามแสงมันต้องมาหนึ่งแล้ว แต่สามแสงนี่ผมได้ดีๆบ่อยนะสอง โอมลึกก็กึยลึกก็กึยเพียงแล้วกด นี่ไงมัน walk แล้วเก้าสิบบวกแน่นอน เฮ้ย ซี เอ็ม เฮ้ย อาร์ บี ว่ะ เทนหรอ อุ้ยเทนเฉยว่ามาใหม่ว่าเก้าเอ็ดเท่าไหร่มาราคาสิบสองล้าน หืมไม่ธรรมดาด้วยนี่แล้วแปดสิบสามเราหมดแล้วครับคุณผู้ชมแปดสิบห้าอ่ะเอาโลโฮแถมไปสองตัวนะ
Okay.
ชุดที่เจ็ดหรือเปล่าไปครับกดเลย โอ้ยมันกลับสู่สถานการณ์ปกติไวจังวะมันวอล์กให้ผมสักสองเซตติดไม่ได้หรอ <laughs> เดี๋ยวดูไอ้ที่มันน่าสนใจก่อนทุกคน อันนี้มันซื้อขายไม่ได้นะแปดสิบแปดถึงเก้าสิบห้าแล้วมันก็ใช้นักเตะแบบ แพงด้วยอ่ะทุกคนลงทุนเยอะนะตรงนี้แล้วก็ขายไม่ได้ น่าจะไม่คุ้มไม่เหมาะกับการลงทุนนะครับสำหรับแพ็คนี้ เดี๋ยวดูแพ็คที่มันขายได้แล้วกัน วิเดี๋ยว แพ็คนี้น่าสนครับ ได้สิบเลยอ่ะ แพ็คนี้น่าสนนะแล้วก็ใช้นักเตะไม่เยอะด้วย
Okay.
แปดสิบห้า แปดสิบ แปดสิบสี่ ไปเดี๋ยวเราดูก่อนครับเราดูเลยอันนี้ขอหนึ่งแสงก่อนครั้งแรก หนึ่งแสงแล้วกดเลยครับ walk ฮะมันต้อง walk อยู่แล้ว เป็น wild card ใครอ่ะ
อาจารย์ตัวเอง
ไม่เอาห่าอะไรเลย <laughs> ตัวละหนึ่งล้านโอ้ยแต่ได้นี้มาอยู่ดิลอเรนโซนะครับผมเอามาแลกต่อใช้นักเตะทีไว้แปดสิบห้า มาเซตที่สองครับเดี๋ยวเราต่อกันเลย สองแสงเมื่อกี้หนึ่งแสงเราไม่มา หนึ่งสองแล้วกดครับมันต้อง walk อยู่แล้ว แล้ว walk มา เป็นปีนี้อุรุกวัย ซี ดี เอ็ม อะไรอ่ะ แพงสุดคือห้าแสนเจริญเจริญ เหลือเซตสุดท้ายครับคุณผู้ชมเหมือนจะน่าสนใจนะแพ็คนี้แต่อะไรครับเนี่ย ไปแพ็คที่สามไม่รีรอ สามแสงครับเมื่อกี้สามแสงได้ของดีไปแล้วหนึ่งแต่สามแสงมักจะได้ของดีหรือเปล่าสองครับสามเรากดไปเลย
Okay.
หุยวอล์กทีวาย เม็กซิโก เอส ทีอุ้ยตัวใหม่ซานเชส ซานเชส มาดิ หุย เวอร์นะ เวอร์นะมาอย่างไงก่อน เดี๋ยวนะ ดูก่อนผมไปดูราคาก่อนครับคุณผู้ชมมันยังซื้ออะไรไม่หมดเลย อะไรยังใช้ไม่หมดเลยครับตัวเอกมาแล้ว อุ้ยแต่แม่งราคาไม่แพงอุ้ยแต่ก็ได้อยู่ห้าสิบกว่าล้านอะเราลงทุนแม่งสิบกว่าล้านเอง นี่ครับ วันนี้นะฮะคือดีครับกำไรเราลงทุนไปสิบกว่าล้านนะจากหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดล้านเหลือหนึ่งร้อยแปดสิบสองก็สิบประมาณสิบห้าล้านนะลงทุนไปสิบห้าล้านแล้วดูกำไรที่เราได้ครับห้าสิบหกล้านวันนี้ กำไรห้าสิบหกล้านนะอุ้ยไม่ธรรมดาได้ตัวเดียวเลิกเลยอะแต่ว่าเดี๋ยวมีแถมครับคุณผู้ชมคือเก้าสามถึงเก้าสี่นะฮะอันนี้เป็นนักเตะที่ ผมไม่ได้อ่ะขายไม่ได้นะตอนแรกอะตอนแรกมันขายไม่ได้แต่ตอนนี้แม่งเกลี้ยงแล้วราคาขึ้นด้วย เรามีลุ้นแต่พวกนี้แม่งไม่เต็มกันหมดหรออุ้ยโดยังได้อยู่ ถ้าได้โดยังโอเคอยู่นะ มางั้นเราเอาเลยแล้วกันครับ ไม่รีรอ หนึ่งสองสามแสงแม่งได้แต่ตัวดีๆใช่ไหมขอโดแค่นั้นเท่านั้นสามแล้วกดครับ วอล์กมาแบบนี้ทีวายแล้วอุ้ยอุ้ยเบลเยียมอุ้ยเดอะบอย เดอะบอย ได้อยู่ เดอะบอยก็ได้อยู่ สามสิบเจ็ดล้านขายได้ป่าวะ ขายได้ไหมอ่ะเดอะบอยอ่ะอุ้ยได้ด้วยขายได้ด้วยเฮ้ย แม่งเอาจัดว่ะผมสังเกตนะวันนี้แม่งดวงดีแล้วดวงดีแม่งดวงดีทั้งวัน ตั้งแต่ผมเตะหลายสัปดาห์ละเตะหลายสัปดาห์แม่งเปิดได้ไอตัวอะไรวะสตอยขอบอะไรเนี่ยสักอย่างเนี่ย แล้วเดอะบอยเล่น ซี เอ็ม ได้ด้วยเท้าซ้ายห้าขวาห้าด้วยนะครับสำหรับตัวนี้มาเดี๋ยวผมแถมอีกสัก สองเซตเลยเอาให้หมดไปเลยเก้าสามเก้าสี่เผื่อแม่งได้โดไม่ได้โดไม่เลิกแต่ว่ามันตันแค่สามนะมันแลกได้แค่สามครั้งนะครับผมไปฮะไม่มีรีรอไม่ลำอะไรทั้งนั้นสามแสงครับคุณผู้ชมสามแสงไม่ได้ตัวดีๆว่ะหนึ่งแสง มันเกี่ยวเหรอวะแต่ผมสังเกตนะสามแสงไม่ได้ตัวดีแต่ <laughs> ผมว่ามันไม่เกี่ยวนะคือตั้งแต่ผมกดเข้าไปเนี่ยคือมันล็อกไว้ให้แล้วแหละว่าจะได้ตัวอะไรนะครับผมนะ มาสองแสงแล้วฮะสามแล้วกดครับจังหวะนี้มันต้องบล็อกอยู่แล้วนะแพ็คนี้ เราได้เป็นสีทองครับอุโมงค์ทองฝรั่งเศส โอ้ ตัวฮีโร่เฉยอะ โอ้โหผมว่าคนขายบึมนะตัวนี้ ราคาแล้วราคาเหลือสิบห้าล้าน ไม่น่าจะรอดได้นะครับผมนะ <laughs> ไม่คุ้มครับอันนี้เราทุนเอ้ยแต่ว่าเราลงทุนไปแค่เก้าล้านเองนะเก้าล้านสิบล้านกว่าได้มาสิบห้าล้านก็โอเค มาสามแสงเหมือนเดิมครับเซตสุดท้ายแล้วคุณผู้ชม จะกำไรมากกำไรน้อยอยู่ที่ตัวนี้เลยครับถ้าได้โดมาแม่งก็สุดจัดเลย สองแสงฮะ แสงที่สาม สาม สอง หนึ่งแล้วกดครับ บล็อกมาเป็นไวการ์ดฤดูหนาว เจนเอนโซเหรอเอนโซเฟอร์นันเดสเท่าไหร่ เอนโซเท่าไหร่ วิได้อยู่ เราลงทุนไปสิบล้านอะแต่ว่าขายเยอะแน่เลยว่ะ แป๊บนึงนะผมดูก่อนเฮ้ยเอนโซมันเก้าสิบกว่านี่ว่ะนี่ครับ อุ้ยขายไม่เยอะด้วยนะ ขายดิรออะไร นี่เลยครับคุณผู้ชมกำไรเบ็ดเสร็จที่ผมได้มานะฮะสองร้อยหกสิบแปดล้าน ขายเดอะบอยขายเอนโซไปแล้วนะครับผมนะ คือตอนแรกผมมีหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดล้านถูกไหมครับ อุ้ยได้เจ็ดสิบล้านเลยนะเจ็ดสิบกว่าล้านเลยนะครับภายในเวลาไม่ถึงสิบห้านาทีนะฮะแลกแป๊บเดียวแม่งดวงมาแล้วแม่งมาเลยนะครับผมนะมันอยู่ที่ดวงจริงๆครับของแบบนี้นะฮะแล้ววันนี้รู้สึกว่าตัวเองดวงดีนะตั้งแต่เตะหลายสัปดาห์ไปละเปิดได้ตัวละสามสิบสี่ล้านโอ้ยโอเคอยู่นะครับผมก็เลยว่าเออเดี๋ยวมาแลกเปลี่ยนแต่ว่าวันนี้มันไม่ได้วางแผนไงทุกคนตัวไหนขาดเราก็ไปซื้ออะไรแบบเนี้ยมันก็เลยไม่ได้วางแผนนะครับ ไม่ได้วางแผนไม่ได้จัดเซตว่าเราต้องแลกเปลี่ยนกี่เซตอะไรแบบนี้เนี่ยเอาไว้คลิปหน้าละกันนะครับทุกคนนะเดี๋ยวจะมาจัดการให้มันดีกว่านี้เพราะว่ามันอะไรหาซื้อยากมันเลยต้องเป็นแบบนี้แหละนะครับทุกคน <laughs> แต่ว่าวันนี้ดวงดีนะลงทุนไปไม่ถึงยี่สิบล้านประมาณสิบห้า สิบหกล้าน ได้มาเจ็ดสิบกว่าล้านถือว่าไม่ธรรมดาเลยนะฮะทุกคนนะ โอเคครับคุณผู้ชมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวท่านผู้ชมลาไปเพียงเท่านี้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ